เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับหลวงพ่อจะพาพวกเรา มาเที่ยวเขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานกัน นะครับ อยู่ที่ อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวแล้วก็ เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานนี่ มีกำลังผลิตไฟฟ้าเพื่อแจกจ่าย ให้ประชาชนได้ใช้กันนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเก็บ กักเก็บน้ำ นะของ เทือกเขาศกนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับที่ลานชมวิวเนี่ยหลวงพ่อจะพาพวกเรามานมัสการพระพุทธสิริ สัตตราชนะครับ หรือว่า คนทั่วไปรู้จัก ในนามหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะ องค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับซึ่งองค์จริงนี่ ที่ทราบได้ในประเทศไทยนี่ก็มี2องค์ นะครับก็ให้พวกเราชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆหลวงพ่อก็จะเล่าประวัตินะครับของ พระพุทธสิริสัตตราชนะหรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนี่ย ซึ่ง เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ประวัติของหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนี่ยอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ว่ากันว่า มีกษัตริย์7พระองค์นะครับมีกษัตริย์7พระองค์ซึ่งเป็นพระสหายหรือว่าเป็นเพื่อนกันนะสมัยโบราณเนี่ยนะครับ แล้วก็ทั้งกษัตริย์ทั้ง7พระองค์เนี่ยหรือพระราชาทั้ง7พระองค์เนี่ยเป็นศิษย์ร่วมสำนัก อาจารย์เดียวกันนะครับ แล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า นะ เพราะฉะนั้น จึงมีความคิดว่านะครับมีความคิด ว่า พวกเราทั้ง7เนี่ย จะสร้างพระพุทธรูปเนี่ย เพื่อเป็นการระลึกถึงซึ่งกันและกันแล้วก็ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ย ให้ และก็ให้บรรดามนุษย์ตลอดจนเทพเทวดา จิตวิญญาณดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ยได้กราบไหว้บูชากัน แล้วก็เป็นมงคลต่อ พระพุทธศาสนาในภายภาคหน้าด้วยนะครับ ก็จึงกำหนดสร้าง พระพุทธรูป ปางสมาธินะครับแล้วก็ให้มีนาคปรก นะทีนี้ในที่มีนาคปรกนะครับอย่างที่เห็นเดี๋ยวจะเห็นในภาพเนี่ยนะครับ ของ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนี่ยนะครับ ต้องมีนาคนะมีพญานาคนะไม่ใช่นาคธรรมดานะครับ7ตัว7เศียร นะ ที่ปรกอยู่ในพระพุทธรูปปางสมาธิเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ7ตัว7เศียรแต่มีหางแค่6หางแค่นั้นเอง ซึ่งมีเหตุผลนะครับว่าทำไม พระพุทธรูปปางนี้มีพญานาค6หาง ซึ่งมีหัวตั้ง7มีเศียรตั้ง7นะครับ ซึ่ง พญานาคทั้ง7เนี่ยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนตัวพระราชาหรือกษัตริย์ทั้ง7ด้วยที่มี6หางเนี่ย กษัตริย์เนี่ย6พระองค์นะกษัตริย์6พระองค์เนี่ยปรารถนาพุทธภูมิ นะปรารถนาในพุทธภูมิอีก1องค์เนี่ย ปรารถนาเป็นสาวก ภูมินะครับสาวกภูมิหรือว่าสาวกภูมิเนี่ยนะอ่านยังไงก็ แล้วแต่แหละเอาเป็นว่าสาวกภูมิหลวงพ่ออ่านอย่างนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งทีนี้เดี๋ยว งงอีกนะครับ หลวงพ่อ จะขยายคำว่า พุทธภูมิซึ่งกษัตริย์6พระองค์เนี่ยปรารถนาเนี่ย กับสาวกภูมิซึ่งกษัตริย์อีก1องค์เนี่ย ปรารถนาทำให้มีหาง ของพญานาคเนี่ยมีแค่6หางเองนะครับ สาวกภูมินะครับสาวกภูมิที่กษัตริย์หนึ่งพระองค์ต้องการก็คือการปฏิบัติตน ให้เป็นนิสัยเนี่ย ของผู้ที่ได้ ชื่อว่า ผู้บำเพ็ญตนเจริญธรรม ที่มีจุดมุ่งหมายสูงสุดไปพระนิพพานเลยจะไม่เกิดไม่อะไรแล้วนะครับไม่เกิดแล้ว ไม่ปรารถนาจะเกิดอีกแล้วเบื่อหน่ายแล้วเขาเรียกว่าสาวกภูมิก็คือปฏิบัติตนไปสู่นิพพานเลยนะครับนิพพานก็คือ ไม่เกิดอีกแล้วนะครับ ทีนี้พุทธภูมิ พุทธภูมิที่กษัตริย์ ทั้ง6พระองค์เนี่ยต้องการ ก็คือเป็นผู้ที่ยังไม่ปรารถนาไปนิพพานในคราวนี้นะครับ ยังต้องการบำเพ็ญบุญ สร้างบารมีเนี่ย อีกนะครับ อีกหลายภพหลายชาตินะครับ เพื่อให้เป็นผู้มีบุญบารมีมากมายนะครับเช่น ผู้ที่บรรลุถึงขั้นเป็นพระโพธิสัตว์อย่างนี้นะครับหรือว่าบรรลุโสดาบันอย่างนี้นะ ท่านเหล่านี้ยังไม่ต้องการนิพพานนะครับยังเวียนว่ายตายเกิดเพื่อสร้างสมบารมีอีกหลายภพหลายชาติตามแต่ปรารถนาของตน แต่ละท่านนะครับ ทีนี้ นี่ก็คือความหมายของสาวกภูมิและก็พุทธภูมินะครับทีนี้มาดูพระ เจ็ดกษัตริย์กันนะครับ ซึ่ง ที่กษัตริย์7พระองค์สร้างเนี่ยกำหนดให้เป็นทองคำแท้นะครับองค์ละ7กิโลกรัมนะ7กิโลกรัมและมีโลหะหลายชนิดเป็นส่วนผสมนะครับมีโลหะหลายชนิดเป็นส่วนผสม แล้วก็ประกอบ หล่อขึ้นมาเป็นองค์พระนะครับโดยกำหนด วันเสาร์ที่7ขึ้น7ค่ำเดือน7ปี7นะ7ทั้งหมดเลยนะครับ ปี7ก็คือปีมะแม่นะปีที่7นะปีมะเมียนะครับไม่ใช่มะแม่ นะครับปีที่7ก็คือปีมะเมีย โดยกษัตริย์ทั้ง7เนี่ย นะร่วมกันเป็นประธาน ในการก่อสร้างนะ ทีนี้จำนวนที่สร้างเนี่ย นะครับ ตามตำนานไม่ได้ระบุไว้ว่าสร้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ สร้างจำนวนเท่าไหร่ ก็ไม่ทราบในชัด แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เป็นองค์จริงนะองค์จริงองค์แท้เนี่ย ที่ว่า เป็นพระทองคำเนี่ยนะครับ7กิโลกรัมเนี่ยในประเทศไทยที่ตรวจพบนี่ นะครับเป็นรูปองค์จริงนี่อยู่สององค์นะครับ องค์แรกอยู่ภายในพระปฐมเจดีย์นะครับพระปฐมเจดีย์นะ ที่ว่ากันว่าอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์นั่นแหละนะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม1องค์นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยอยู่เป็นพระคู่บารมี นะของหลวงปู่ นะครับ ของหลวงปู่สอนะครับ พันธุโลนะครับ ซึ่งเป็นพระคู่บารมีของหลวงปู่สอพันธุโล1องค์เนี่ย ทีนี้ต่อมาเนี่ย หลวงปู่สอเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพระคู่บารมีของท่านเนี่ยนะครับ ก็เลย ขานนามหรือเรียกนามของ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนี่ยนะครับ ท่านเป็นผู้ตั้งใหม่ตั้งชื่อขานนามนะเรียกชื่อว่าพระพุทธ สิริ สัตตราชนะครับ ส่วนมากนี่ รูปจำลองต่างๆจะอยู่แถวๆของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นนะครับ เกือบทุกแห่งเลยนะครับ หลายแห่งเนี่ยจะสร้างพระพุทธสิริสัตตราชเนี่ยหลายแห่งมากนะครับ อยู่ที่เขื่อนต่างๆนะครับ ซึ่งพญานาคก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์หมายถึงน้ำหมายถึงอะไรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งภายหลังนี่ มีการจัดสร้างอย่างที่ลุงผอว่าหลายที่นะครับหลายที่ทีนี้ที่เขื่อนรัชประภาเนี่ยนะครับอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ก็ได้จัดสร้างไว้ให้คนได้กราบไหว้บูชาที่ลานชมวิวนะได้คนได้มาเที่ยวที่สันเขื่อนอะไรก็มากราบไหว้กันด้วยนะครับกราบไหว้กันด้วย ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มาก ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับสวัสดีครับ